ระวังเจ็บกันด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ Live ไอ จี GMMTV นะคะ วันนี้มาทำอะไรกัน
นี่มาดูผู้ชายเล่นบอล
<laughs>
บาส
ไปแล้วนะ
ดูเดือดมากเลยวันนี้นะครับบรรยากาศเรียกว่าซ้อมบาสตอนนี้เจเจกำลังเลี้ยงบอลอยู่นะฮะเลี้ยงบอลมาที่ปีกซ้าย ส่งให้มาร์คเบอร์ห้าสิบห้าเบอร์ห้าสิบห้าส่งกลับไป ชุดไหมชุดไหมยังรอยังรอ
สกีแล้วสกีแล้วสกีแล้ว
ส่งกลับมา ลุกพี่ลุก
แล้ว
ยักษ์เบอร์สอง
แล้วแล้วเราไม่ลงไปเล่นกับเขาเหรอ
เราเป็นโค้ชข้างหลังครับโค้ชก่อนครับ
อันนี้รับบทแพทย์สนามครับ
จังหวะนี้พี่จอร์ดหยิบมาแล้วส่งต่อ
ไปครับเติ้ลเติ้ล
ต่อเอ้ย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 ออกก่อนไม่ได้ออกก่อน ส่งให้พี่ฟุกกาวินจังหวะนี้ส่งให้พี่จอร์ดพี่จอร์ด
เป๋า
พี่จอร์ดพี่จอร์ดบอกเล่นไม่ได้ออกมาก่อน
อุ้ยเฟก
แอสตัน
ทีนึง
แอสตันเฟกแอสตันส่งต่อ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ใครอ่ะพี่จอร์จเหรอ
สวย
อะไร back back สักอย่าง
reverse เหรอ
บีอะไร back back วะเขาเรียกว่า hook back
การเป่าว่าวเกิดขึ้น สอง
เปิดสนามด้วยทีม Shadow Eagle
สองครับผมตอนนี้นำไป
นำสอง
สองศูนย์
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 สองศูนย์ แล้วเราจะลงสนามตอนไหนคะ
เออเมื่อตอน
ตอน
เขาเหนื่อยเราก็ลงครับ
ถ้าเขาไม่เหนื่อยครับ
เราก็ให้กำลังใจส่งสวยไม่มีหลุดส่งสวยแต่หลุดมือเอเจเอาให้เอเจเอาให้ภูวินรับให้พี่โจจังหวะนี้สั่งงานนะครับผม
เฮ้ย
behind the back มา ส่งต่อไตเติ้ลว่างไตเติ้ลว่างแต่ส่งให้พี่ฟุกพี่ฟุกส่งต่อแอสตัน ส่งต่ออีกจังหวะการส่งโอ้โหโอ้ย
สวยวะ
โอ้โหบอลสวยจัด
พี่เอสวยจัด
เฮ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตึงแล้ว
ที่นั่งกันอยู่ห้าคนเนี่ยคือตัวแก้เกมเดี๋ยว
คือผมนะเขาให้
อ่า
วิเคราะห์แล้วลงไปแก้
โอเค จด
ผมเห็นรูปแบบแล้วตอนนี้
เป็นไงพี่รูปแบบ
รูปแบบรูปแบบตอนนี้ใจเย็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู เอ้ยโยนแรงมาพี่จอร์ดพี่จอร์ด
เป็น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  point ป่ะ
โอ้โหส่งสวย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  โอ้โหปัดออกมาปัดออกมา
ไม่พี่จอเป็น back หรือเป็นเซนเตอร์
ไม่รู้แต่ไม่ไม่ใครจะเป็นไรไม่รู้แต่ว่ารองเท้ามาร์คแสบตามากเลย รองเท้ามาร์คแสบตามาก
เอางี้ดีกว่า ทีมเราเนี่ยคิดว่าใครเป็นตัวเต็งบ้าง
นี่ครับพอชมปุ๊บหลุดเลย แต่ผู้ชมไม่ได้
มีใครคุยกับเราเลยนะคะทุกคนจริงจังกับการดูมาก
เอออันนี้ก็จริง เดี๋ยวดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้
อุ้ยพอจริงวันนี้เป็นวันซ้อมก็ไม่ค่อย
ซ้อมเราก็เก็บไว้ด้วยแหละเก็บไว้ด้วยเก็บไว้ด้วย คือ quarter แรกนี่ปกติทีมขาวจะดูเชิงก่อนอย่างปีที่แล้วก็คือโดนนำไป สิบสอง สิบสองศูนย์เราก็ยังนิ่ง เรายังนิ่งอยู่
นี่คือแผนของโค้ช
ไม่เสียเอง
ทีมเราเซฟแรง
เนี่ย จังหวะเนี้ยโค้ชวิเคราะห์จริงจังแล้วโดนลูกเกมแล้วโค้ชบอก
อ่า
โค้ชบอก
โค้ชบอกคือสอง quarter แรกให้เขาไปก่อน
เอาไปก่อนแต่อย่าให้
อ่าไม่ให้เขานำไปเลยเอาไปก่อน
แต่อย่าให้เกินสิบสองแต้มนะโค้ชบอก
ไม่มันเป็นแท็กติกไงให้เขาเล่นแบบเร่งๆเร่งๆเร่งๆเหงื่อ
ใช่ อย่างเงี้ยเงี้ยเขาเหนื่อยแล้วเห็นไหมเขาเริ่มหอบแล้วนะเขาหอบแล้วแต่พี่ลุกยังไหวเลยเนี่ยยังเช็ดเหงื่อยังไหวอยู่
อ่าเขาเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อย
ไม่วางไม่บอก
นี่แหละ
เอาแล้วครับพี่มาร์คเดินถึงก็มากระซิบเอเจแล้วห้าห้ากับห้าหก ห้ากับห้าหกตอนนี้ปรึกษากันแล้วอะ
เขาเล่นติด
ยังไงก็ได้แต้มลูกเนี้ยคุยกันมาตั้งแต่เมื่อวานอะคุยไลน์กันแต่สอง
ปุ๊บ lay up เข้าไปเข้าสวยสวย
เฮ้ ย
ในที่สุด
ใครแตกปะเนี่ย ลูกแรกปะเนี่ยของเราลูกแรกปะเนี่ย
ลูกแรกลูกแรกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจ
ลูกแรกเหรอ โอ้ยใครแตกก็ดีใจแล้ว ไปไปเว้ยใครแตกเว้ย
โค้ชบอกมา
สกรีนนะครับสกรีนไปแล้วตอนนี้ยังส่งให้แอตตันนะครับ
การชูแล้วเนี่ย
แอตตัน fake หลบไม่ได้โอ้โหฟาวไม่ไม่ฟาวครับจาน
โอ้ย แต้มสามแต้ม ไปมาไปไป
ไปแล้วไปแล้วแล้วสวยเลยอ่ะ
คือมันไหลอะคือมันไหลคือตอนแรกเราต่อให้พอมันไหลมันไหล
เออ
อันละเท่าไหร่นะ
ทำ
สี่หกสี่หกสี่หก
สี่ครับ
หกสี่หกสี่ แล้วห้าคนนี้จะลงกี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อ๋อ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 
ลูกเกมดีอย่างนี้เราอย่าเพิ่งลง
อ๋อ
เราขอวิเคราะห์ก่อน
อ๋ออ๋อโอเค
ลูกเกมดี
บอส rebound ได้ไหม
อ่าลูกเกมยังดีลูกเกมยังดียังให้เขาเล่นอยู่
เราเล่นเกมช้าแล้วผมก็
เราถ้าแก้ทำนำแล้วเยอะๆแล้วเราค่อยลงครับผม
เราจะไปทำลูกเกมเขาเสีย
เราจะไปแบบเราจะไปทำลูกเกม
เราจะไปทำลายลูกเกมเขา
นี่แหละเหตุผลที่อะไรจริง
สามแต้มเข้าไปสูดสูดสูดโอ้
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนิดเดียว
เฮ้ย rebound ได้ครับ
เฮ้ยภูวิน
ภูวินภูวิน
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่ลุกตายได้พี่ลุก
พี่ซ้ายซ้ายพี่ลูก
พี่ลุกพี่ลุกโอ้ยโอ้โหโอ้โหเขาล่างอ่ะ
เขาล่างอ่ะเขาล่าง
โอ้โหโอ้โหเล่นเองชงเองนี่แหละโอ้ยได้อยู่ภูวิน
ไปพี่เออเอ้ยเอ้ย
ไปผู้วินผู้วิน
โอ้ย
โอ้ปะ
มันกว่าคนเล่นก็คนพาก
สนุกเนาะ
อันนี้อันนี้ภาคเรือปะ
สนุกสนุกเหมือนกัน
อืม
ภาคเรือเหนื่อยเนาะพี่เราเหนื่อย
เหมือนเหมือนภาคเรือกับภาคบาสนะ
เราเหนื่อยแล้วเนาะเราเหนื่อย
คือแปลกๆ
โอ้นี้ครับ
อุ้ย
สุดยอดปีแรกปีแรกกับการลงสตาร์ลิมปิกค่ะ
อุ้ยได้ช่อง
ตื่นเต้นอ่ะ
คิดว่าตอนแรกที่รู้ว่าเรามีสตาร์ลิมปิกเนี่ยคิดว่าเป็นกีฬาจริงจังแค่ไหน
ตรงๆอย่างนี้
คิดว่าเล่นคิดว่าแบบเอ้ยเป็นการแข่งขันกีฬาสีเหมือนเหมือนกีฬาสีโรงเรียน
โอ้โหไอ้เจ๊ เฮ้ย
เออ
เป็นอย่างเงี้ย
เอา
เอาเอาลงแล้ว
โอ้
เหมือนกีฬาสีโรงเรียนแบบว่าเพื่อนๆมานั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยวันจริงคิดว่าอย่างนี้
พี่เจมคิดยาวๆว่า
วันจริงก็จะเป็นอย่างนี้ที่ได้นั่งเจอกัน
แต่พอไป เออแค่นั้น
นั่งคุยกันใช่ครับ
แต่พอไปดูโซเชียลปุ๊บ
เฮ้ยพี่วิน
จังหวะนี้ต้องดูแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วนะ
ไม่ใช่ คือต้องซ้อม
ถูก
วางซ้ายมาสวยสวย
เฮ้ย ไหลมัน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 ไหล
ซ้ายธรรมชาติบ้านผมเรียก
เออซ้ายธรรมชาติขวาล่ะ
นี่ถือกล้องไหม
ขวา
เข้าไหมแอปเปิลเวทลงไปทีนึงนะฮะ
แอตตันส่งเจโทส่ง
ยิงยิงยิง
โอ้ โอเคครับผม
นี่
มาร์คไหวนะมาร์คไหวนะ
เล่นคือคือคนที่แข่งได้ก็แข่งกันไปเลย
ถ้ามาไม่ไหวก็ไม่มีใครไหวแล้ว
เราสู้ๆนะ
ไม่ต้องไหวน้อง
อุ้ยสวยครับพี่ลูกเกิดจังหวะนี้จังหวะนี้
ตอนกลับมา
เขาเรียกอะไรปีก่อนเราไม่มีเปลี่ยนตัวนักแสดงเพราะว่า
แปลว่าอะไรเนี่ย
น่าจะยืนสามวิป่ะ ยืนสามวิในนั้นป่ะ
มีนับเวลาด้วยเหรอ
ไม่มันไม่
นี่แปลว่าจะยืนสามวิเหรอ
สามวิในใน
เห็นวงใต้แป้นป่ะใต้แป้นสาม
อ๋อห้ามเลย
น่าจะมีนะ
ถ้าอยู่ใต้แป้นนะห้ามเกินมันอยู่ว่าถ้าอยู่ใต้แป้นต้องเกินใช่ถ้าอยู่ฝั่งเข้าไปอ๋อตอนผมใช่ฝั่งกันก็เป็นฝั่ง
พลังตีกอล์ฟพลังตีกอล์ฟหน่อย ขอแม่นๆแบบตอนตีกอล์ฟผู้ชาย
เอาแล้วได้เวลาแล้ว
โอ้
เออลงไปแล้ว
เขาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเขาเปลี่ยนตัว แต่เรา
เอาฝั่งเราเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไหวเปล่า
พี่หลุยไปแล้ว
หน่อยหน่อยเจ็บตัวถือว่าเป็น
ดีหรือไม่ดีวะไอ้เหี้ย
ภูวินคะ ยังไงซีเมื่อกี้ไลฟ์ ไอ จี เอ็ม ที วี ค่ะ
เอาแล้วจิ้มทีวี
ใช่
สนุกดี
สนุกดี
ขอกินน้ำ
เวลานอกครับเวลานอกเวลานอกเวลานอก เวลานอกครับ
ไปบ้าง
เข้าไปอ่ะไม่ขอแล้วเวลานอก
น้ำน้ำน้ำเราเราจะเราจะ rotate เปลี่ยนตัว ลองลอง rotate ตัวเนี่ย ลองจะได้เห็น เอา เอามา
เออโอ้ยากเลยเอเจเจต้องสำคัญเลย
ต้องยืนคนหนึ่ง
เออใช่ต้องต้องเอา
ใครอยากพักก่อน
อยากอยากให้ให้เราเป็นคนถือบอล
อยู่ได้ได้ถือได้ยาวเลย
แล้วก็นี่
อุ๊ย
โทษครับ
เจเจไว้เจเจไว้
เล่นกันจริงจังปะ
จริง
เหมือนไม่เคยเจอเลย
ภูวินคะ
ครับ
ปีนี้คิดว่ายังไงเราจะชนะอีกไหมทีมเรา
โอ้ยเอาฮาชนะแน่นอน
เราไม่จริงจังกันอยู่แล้ว
อ่า
ทุกคนคือแบบว่าเราเรียกว่าเหมือนกับลงไป cardio
เขาจริงจังกันเรามีแต่จิงโจ้
เรา
เขาจริงจังกันเรามีแต่จิงโจ้
นี่ดูเนี่ยจิงโจ้เครียดเลย
พี่ลุกไปคุยกับพี่ลุกหน่อยเลย
พี่ลูกเหรอ พี่นั่งอยู่ตอนเนี้ย
ที่นั่งถ่ายอะไรครับอยู่
คุณบอลอัปเดตข้อมือหน่อยแฟนคลับบอกว่า เอ้ย ยังไงซิ
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วครับผมก็ตัดใหม่ทุกอย่างแล้ว ก็จริงๆแล้วหมอก็บอกว่าให้แบบไม่อยากให้หักข้อมือเยอะเพราะเดี๋ยวว่ามันจะเป็นแผลเป็น
อ่า แต่ว่า
เราก็เลยมานั่งเชียร์ดีกว่าเดือนหน้าก็อาจจะหายแล้วก็ได้
โอเค เดี๋ยวเราเดินทีม Shadow Eagle บ้าง
อะไรนะ
เดินไปหาทีม Shadow Eagle บ้าง
หรือว่าพักครึ่งนี้ก่อนไหมแล้วค่อยไลฟ์อีกที
ไปเราไป Shadow Eagle
ไปเลยตอนนี้สี่ทุ่ม
เฮ้ยไปสตีล ระวังระวังระวัง
โทษนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณอู๋ค่ะไลฟ์ ไอ จี GMMTV ค่ะ
เอาแต่
ยังไม่ได้
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะพี่ไตเติ้ลใช่ค่ะ
อุ้ยระวังม้านะครับผมนี่ผม
เป็นผู้
เป็นผู้สังเกต
เออ
ระวังให้ทุกคนไง
ลงไปแล้วลงไปแล้วนี่ใช่ไหม
ลงไปแล้ว ลงไม่ลงมาจากตอนแรกตรงนี้ลงมานั่งตรงนี้แล้ว ใช่
ปีนี้ยังไงคะ คิดว่าเราจะเอาแชมป์มาให้ทีมเราได้ไหมปีที่แล้ว ทีมเขาชนะดิ
จริงๆนะ ปีที่แล้วอ่ะที่เขาชนะเพราะว่าพี่จอนไม่ได้ลง
อ่า
แต่ว่าครั้งนี้พี่จอนเขาลงหันไปดูกล้ามแขนพี่จอนซะก่อนหน้ากัดมาก
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เหรอ
ต่อยนะคะ
เออต่อยนะคะเขาต่อยนะคะ
แบบอยากไปแบบ
แง้ม
เออ
แล้วก็ไม่ไปจับคนอื่นที่เขาไปดูเขาวางแผนกัน
พัก ภาคให้หน่อย แต่ว่าปีนี้ตัวเต็งคนหนึ่งไม่มา
ใคร
คุณนีโอ
อ๋อนีโอตาเขา ได้ข่าวว่าเขาไปซุ่มซ้อมอยู่
อ่า
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาพร้อมกับความฟิต แล้วก็แบบ ความแบบเก่งของเขาอ่ะเขาเก่งอยู่แล้วนักกีฬาทีมชาติ
อ่า
แล้วก็ไม่ไปสัมภาษณ์คนอื่นมีคนเดียวหรือไงในค่ายดิ
พี่กวีสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลงไปเป็นยังไงบ้าง
ที่บอกว่ายังไม่ลงจริงๆลงมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ผมลงมานั่งตรงนี้
เหมือนกำลังวอร์มอยู่ครับ
โอเค
ว่าว่าคนแมนเราตัวไหนอะไรแบบเนี้ยตอนนี้ถือว่าเปลี่ยนตัวเข้ามาบอกเพื่อนด้วยว่าเราปิดคนไหนอยู่ เมื่อกี้แบบพอเปลี่ยน
ไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าดูจากการเล่นแล้วทุกคนแล้วก็ต้องมองกล้องหรือมองพี่
ว้าย
คนเล่นแล้วการเล่นแล้วเนี่ยเขาเล่นเป็นทีมมากแผนอะไรลงตัวมากวิ่งแบบไม่ไม่เละเลย คือโค้ชเขาวางแผนมาดีแล้วก็พี่จอเขาแบบ
รอดูรอติดตามเลยครับ เราอยู่ก่อนเรามัน
ฝึก
ฝากเชียร์ด้วยอีโก้หน่อยครับปีนี้ชนะแน่
คุยกับไตเติ้ลต่อ
โอเค พี่ไตเติ้ล รุ่นพี่ผู้มีประสบการณ์การแข่งมาแล้วและน้องใหม่ ทั้งสองคน มีอะไรอยากแนะนำน้องๆในการลงแข่งซาลิมปิกไหมคะ
ให้น้องแนะนำผมดีกว่า
เออ
ให้น้องแนะนำดีกว่าครับดูดูทรงแล้ว
จอร์จยืนโซนไหม ไหวป่ะ
โซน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
มาบอลคนหนึ่ง คืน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 แล้วก็ตำแหน่ง
เอาคุณนราวิทย์เขาลงแล้วนี่ โอ้จับบาสหน่อยโอ้จับบาส
ไปปัง เฮ้ยนาราวิทย์ เออ
ฝันจอร์จฝันจอร์จ
เจ็ดชื่ออาชีพใช่ครับเบอร์เจ็ดอาชีพใช่ครับ
อู้
เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย ลงไปแล้วพี่จอ
มันยังไม่หมดครึ่งแรก
ยังพี่จอวิ่งสามเก้าครึ่งสนาม ดู ลงไปแล้ว
สกอร์ตอนนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่แล้วคะโค้ช ตอนนี้
สิบสอง
สิบสอง
สิบ
เราเดี๋ยว
อ่าเรานำอยู่ Shadow Eagle นำอยู่
เอ้ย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  ยา
อย่า
ยาเอเจเจเจ
เข้าตำแหน่งก่อนเข้าตำแหน่งก่อน มั่วแล้ว เอาให้อูเอออูถูกแล้ว
ลงไปแล้ว
คือโทษนะคะพี่อู๋เขาได้ลูกยัง
ยังไม่ได้จับเลยเอางี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชน
เราไม่บาดเจ็บนะคะเออเออเออ
เออคือขยันอุ้มกันนะคะ
ได้ครับ เห็นลูกที่เขาเข้ามาชนเมื่อกี้ไหมอย่าเอานะผมรับนะเรามี armbar
อ่านี่นะคะเราเรามีโค้ชผู้มีความรู้จริงๆมาช่วยสอนนะคะ
โอ้ เฮ้ย อ่า ใครอ่ะคนต้องพี่เหรอ
ไอ้ตอนนี้คือ
เจเจ อ๋อเหรอ พี่ออฟจุมพลนะคะ ให้ฝากให้กำลังใจน้องๆส่งกำลังใจมาได้นะคะ
และคุณเฟิร์สนะคะ คุณเฟิร์ส
คุณเฟิร์ส
นักกีฬาฟุตบอลนะคะ
คืนนี้ดู Heart Killer นะคะฝากด้วยนะคะ อี พี หนึ่ง
อ่ามีน้องมิกด้วยน้องมิกนักนักกีฬาฟุตบอล
น้องมีอ๋อ เป็นตัว ไปพี่กวินเข้านะคะ
จอร์จกวินนะคะ
นี่แตะมือโมเมนต์
ป้าบแตะมือหนึ่งที
สาววายสโลแล้ว ไปคุยกับพี่จอร์จไปคุยกับพี่จอร์จ
เดี๋ยวให้ให้พักกันให้พักกัน
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย พี่ปอนนะคะนราวิทย์
ลาวิทลาวิททำแต้มละ
ทำแต้มแล้ว
เขาบอกว่าดูศิลปินเล่นบัตรไม่หัวเราะกับแอดมินใช่
อย่าลืมนะคะ Heart Killer อี พี หนึ่งนะคะคืนนี้ฝากติดแท็กด้วย
และบัตร GMMTV Starlympic นะคะถึงแม้จะโซเอาแล้วเรายังสามารถซื้อบัตรแบบ
เออ
live streaming กันได้อยู่นะคะ
live streaming นะคะ ชมเหมือนเกาะสนาม
คือโฟร์เค นะถ้าดู live streaming เนี่ย
อืม ใช่
เหมือนอยู่ข้างสนามเลย
เน่ลงไปแล้วอีกหนึ่งลูก
ฮะ โอเคพี่จอร์จพี่จอร์จไลฟ์
ค่ะ
GMMTV นะคะ
ครับ
ปีนี้กลับมาทวงบัลลังก์ ปีที่แล้วเราไม่ได้ลงไง ปีนี้ได้ลงแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ยังต้องใช้เวลา ปรับเข้าหากับน้องๆครับเพราะว่ามีคนที่เล่นผมเล่นบาสด้วยจริงๆแบบแบบทุกวันเลยก็คือมีแค่กวินอย่างเดียวแต่ว่า
อ่า อ่า
น้องๆคนอื่นๆด้วยตารางอะไรหลายๆอย่าง ก็รู้สึกได้ว่าเออมันก็ยังมันสูสี ถึงแม้ว่าเหมือนเขาจะนำอยู่แต่ว่าเราขาดตัวเต็งไปสามตัวเลยนะ
อ่าวันนี้ขาดใครบ้าง
ขาดนีโอ อดีตทีมชาติ
อ่า
แล้วก็มี นิววี่ อดีต อดีตอะไรวะ
นิววี่อดีต
อดีตอดีตตัวตึง
อดีตเคยแรง
อ่าแล้วก็บุ๊กนะฮะ คือสองคนนี้บุ๊กกับนิววี่เนี่ย skill บาสเขาจะไม่ได้เก่งมาก
อ่า
เขามาเติมความน่ารักความสดใสความหวานให้กับทีม
อะไรแบบ
ใช่เรียกได้ว่ามีปุ๊บเนี่ยก็ทีมก็หวานขึ้นมาทันทีเลยพวกผมมันหน้าโขกฉกรรจ์หน้าตึงเพราะงั้นมันก็ต้องให้มัน balance หน่อย
โอเค เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งความน่ารักของทีม
อืม ใช่ใช่
โอเคค่ะ อันนี้พักครึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครึ่งหลัง